ดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องณดามาตามพ่อเมาพี่น้อง พ่อเมาคนพิเศษบอกเลขทั้งสามตัวและสองตัวนะคะ มารับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าพ่อเมาเพิ่นให้เลขตัวใดไปเลยค่ะ
หันบอกเลขบ่ถูก
อืม ครับ
เว้นแล้ว ปกติถือแทบทุกงวดงวดงวดที่ผ่านมาน่ะบ่เข้ามาให้
เออ อืม
เอฟ ซี แก้มือใหม่พ่อเมามา
ที่เขียนมีไหมอยู่ในหันละปากกาไหม
จ้า เอารัฐบาลไทยบอกแล้วหนูสิเขียนเอาดอกพ่อเมาเขียนพ่อเมาเขียนภาษาจีนพร้อม
มันมันเออผมจะเขียนนี่ไหม
บ่หนูสิเขียนเอาดอกพ่อเมาสิออกตัวใดงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี่
เออ เอา มันเออมันเหลืออยู่หามือมันว่า
รัฐบาลไทย
หืมเดี๋ยวหามือคุณ
หามือมืออื่นเหลือสี่
จ้า
เพิ่นว่าสิไปเอาจ้างอยู่เจ้าแจกมันมี
สิออกตัวใดค่ะ
เออสิบอก
รัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อ
เออมันมันใช่ มันก็
สามตัวบน
สามหลักอยู่ก็เหลือตั้งหน้าเนาะ เห็นไหมใช่
ต้องไปหามันร้อยมาก
ออกนะ เนี่ยผ่า
มันบังบ่ซุ่มนี่กันบังที่หมูบลง
สามตัว
เออ
สามตัวบนสิออกตัวใดค่ะ
หลังตัวบนมันก็สิออกสามหกเก้าที่เขา
แก้วก็งาม
สามหกเก้า
เออ สามหกเก้าฟ้าจะเก้าเทียกันน่ะ
ดูสิว่าหลายเที่ยแถตั้งเก้าเที่ย
ว่าเก้าเทีย
สามเก้าหก
เอาสามเทียเป็น
สามหกเก้า
สามเทียสามหน
เอาดีๆได้อาจารย์มาเอ้ย
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สองตัวล่างสิออกหยังพ่อเมา
สาม สองตัวล่างมันก็สิออก
ยังว่าที่ว่าจะ
หกเก้าใช่ไหม
หกเก้า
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 อืม
หลอดสามสามหกสามร้อยบาทครับ
สามหก
เก้าที่เนี่ยเราโอ้ยมันก็แม่น โอ้ เก้าที่มันไปจะโดนอยู่เลย
มีซ้ำนี่บ่
เออ
สามหกเก้าแล้วก็หกเก้าแล้วก็สามหกบ่
เออคันนี้จะเป็น
สามเก้าบ่มีบ่
สามเก้ามันก็มีอยู่
หนูเขียนสามเก้าแล้วสิให้
หก สอง เก้าคนนี้
เอาหกสองเก้า
โอ้หกสองเก้าเออ
อืม
สองเก้า
ว่าไปเหรอ
ในประเทศไทยนี่มีหมด
เออ เออ
เอานี่สิให้พ่อเมาซี่เด้อบัดนี้เลขสิออกตัวใด
ว่า
สิออกคู่ใด
ว่า บอกแม่
หกสองเก้า สามหกเก้าเขียนให้สามหก สามสามหกหกเก้าแล้วก็สองเก้า
อุ้ย
หนูสิให้พ่อเมาเป็นคนซี่เลขจะออกตัวใดซี่เด้อบัดนี้เด้อ
เออเนี่ยอยู่ ยังกับแม่
เดี๋ยวเปล่า
เมื่อ อยู่คนเดียวก่อน
ออกตัวใดเลขเอา
ข้างนี้
ที่ดีๆเด้อที่มันถือเด้อ
ออกตัวใด
มันจะไปตัวนี้ออกกี่แม่
จ้ะ อืม
ตัวตัวนี้ก็ออกอยู่
สองเก้าก็ออก หกเก้าก็ออกมันบ่
หกเก้าก็ออก
หกเก้าก็ออก หกเก้าก็ออกเออ
หกเก้าก็ออกเอาออกสองคู่สองเก้าก็หกเก้ามันบ่
แต่ว่า เงินพันหนึ่งก็สิบบาทมันมีไหมแม่
อืม
เออเราได้ได้
ท่านมาที่ว่าขึ้นอย่างนี้
มันที่ มืออื่นมันที่ยี่สิบสามมีไหมว่าผมเงินอยู่
ออกตัวใดออกหกเก้ากับสองเก้าบ่
เออเบิ่งบูชีนี่
บ่ต้องเขียนดอกพ่อเมาพ่อเมาเขียนมันเป็นภาษาจีน
อ่า หกเก้า
อ่าหกเก้าแล้วยังอีกจ้ะโอเคจ้ะ
สองเก้าตัวนี้จังสิออกบ่ออกนี่ตัวนี้
โอ้สามหกจักสิออกบ่
อืมจ้าจ้าจ้า
เออทางบ่ออกบ่ออกเออคือ
ออกโอเค ออกหกเก้าก็สองเก้าตัวสามเก้าตัวสามหกจักสิออกบ่ออก
ครับ ครับ
อ่าพี่น้องได้ยินชัดเจนบ่
โอ้ตัวนี้ยากเด้อพ่อนี่เว้ยตัวนี้
อ่าเดี๋ยวสิขีดเครื่องหมายถูกให้
เออตัวนี้ยากเติบ
<laughs> นั่งกัน
นี่เพิ่นบอกว่ามัน
นั่งกันละมัง
เออมัน
สิออกหกเก้ากับ
ต่อหมอบไปเพียงเอ้ย
มันบ่รวมเออว่าติ
สองเก้า
จักสิออกบ่ออก
โอ้ยังเออ
เอ่อ ตัวกันก็คือสามหกเพิ่นบอกว่าจักสิออกบ่ออกคือสามหกนนทิยาเลยฝากให้เขียนว่าตัวกัน
เนี่ยมีตา ของจังมันบ่อยู่เฮียน ของสาม
เพิ่น
อืม
บาทอยู่ตารางก็บ่เห็น
จะเป็นคนพิเศษจักหน่อยเด้อพี่น้องแต่ว่าเลขเพิ่นเขาดีดี
คันบ่เห็นก็แสดงว่า
อืม
เพิ่งจะเว้นงวดที่ผ่านมานะคะ
ลุกหอกเอา
ค่ะ
เออครับ
สำหรับงวดนี้พ่อเมาบอกว่าสามหกเก้านะคะสามหกเก้า
มันบ่มีสไปเลย
แล้วก็สองเอ่อหกสองเก้านะคะเขียนสามเขียนเลขสองตัวหกเก้าสองเก้าสามหก เพิ่นบอกว่าตัวที่มันจะออกคือหกเก้ากับสองเก้าตัวที่สามหกเพิ่นบอกว่าจักจะออกบ่
ให้ลูกเรา
ลูกเรา
ออกหมายถึงตัวกันนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
สักยัง
อืม
พ่อเมาสิไปไสต่อ
บ่ไปไสหน่อยแม่ว่าสิไปที่บ้านหรือสิไป
มื้อนี้บ่ได้ไปตัดอ้อยเลยแม่นบ่ค่ะ
เออสิไปแบกฝุ่น
ไปแบกฝุ่นไผ
อ๋อ
แบกฝุ่นอั่นพ่อใหญ่ไม่นาน
เพิ่นจ้างไปแบกฝุ่นบ่พ่อ
เออ คันเพิ่นหาว่าคันคันเพิ่นแบกของก็บ่มีผู้เอา
อืมเพิ่นไปหารับจ้าง
มันบ่ได้ฮ้อนไปทางไหน
คือพอดีได้เหมือนพอดีหยุดงาน
เพิ่น เพิ่นไปถามเพิ่นว่าถามเพิ่นไปว่าไปไปแบกฝุ่น
อื ม
เออไปแบกฝุ่นไง
ไปแบกฝุ่น
แบกฝุ่นไปกันนะ
ช่วงนี้บ่ได้ตัดอ้อยเลยแม่นบ่พ่อเมา
ครับ เพราะว่าเพิ่นเหมาไว้แล้ว
แล้วก็ได้บิณฑบาตนี่
ว่าคันได้เงินมา
ก็เจอแล้ว
คันแม่พาเพิ่นไปธุระทางอื่น
โอ
เด้ล่ะ
้ยบักจำก่อนแม่มึงคักแต่วันนี้
ธุระไป
เพิ่นก็ ถ้าใกล้วันพระนะคะ
โอนแน่แม่โอนแน่
ใกล้วันพระวันโกนนี่เพิ่นจะบ่เป็นตัวของตัวเองนะคะเว้าบ่ค่อยรู้เรื่องนะคะ นะคะถึงได้เอิ้นคนพิเศษบางครั้งเพิ่นก็ใส่รองเท้าคนละสีคนละข้างนะคะบางครั้งก็ใส่ข้างเดียวกันมานะคะ
ว่าเรื่องมันมัน นั่นคน เป็นบ่ได้ว่า
นะคะ ก็ถึง
เนี่ย
ถึงว่าเราเป็นคนพิเศษสติบ่เต็มร้อยเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่มีพิษมีภัยอิหยังนะคะ
เออ เพิ่นยินมันมันได้
วันนี้ให้เอฟ
คน
ซี โชคดีนำเด้อ
ครับ
จะได้เอาคืน
เออ
ทุนคืนเด้องวดที่ผ่านมาพ่อเมาบอกบ่ถูก
ให้เอฟซีเจ็บหนักหลายแล้วให้ เอฟ ซี ได้เงินคืนเด้อพ่อเมา
ว่าจะ
งวดที่ผ่านมาบ่ถูกงวดนี้ให้
ที่ไหน
เอฟ ซี ถูกเนาะ
ครับ ว่าไปหมด
ฮะ
มันไปลงสองลงนะเงินได้ ครับ บ้านตรง
สรุปแนวทางของพ่อเมานะคะเพิ่นให้
สรุปไปสั่งคุณเนี่ยตัว แจ้ง
สอง
บ่มันบังอันนี้อยู่จ้ะ
หกสองเก้าแล้วก็
จ้ะ
สามหกเก้านะคะเลขสองตัวนนทิยาเขียนหกเก้าสองเก้า
เพื่อให้ครับ
ของพ่อเมาเด้อ
สามหก
บาทเนี่ย
พี่น้องเด้อเพิ่นให้สามหกเก้าหกสองเก้า
เอฟซีให้ตัวที่จะออกคือหกเก้ากับสองเก้า
สองตัวหกเก้าสองเก้าสามหก
บาท นี่ก็ไป
เป็นแนวทางหาซื้อ
เพิ่นเอามันสิออกหกเก้ากับสองเก้าพี่น้องสามตัวคือสามหกคือตัวกันนะคะ
เรียกช่องเองหรอก ช่อง ก็ มันมีบาทนี่ไง
เป็นยังผมเอา
เออคือหน่อยเนี่ย คันได้สมัยนะแต่เดียวเดียวเขากัน
อืมออกแท้มันบ่พ่อเมา
เออว่าแค่อยู่
ออกแท้
เรามาแน่นอนวะ
เออ
ได้ใช้ย่อแล้วเป็นบ่
เออเอาเงินมาแจกจังไว้เนี่ย
โอ้เรากินเรามันก็ลงไปขายของ
จะว่าอย่างนี้หรือวะ
กดเงินไปกดเงินเงินเบิด
มันจะอะไรเยอะ
หืม
ไปกดเงินเงินเบิดจ้ะ
ไม่หน่อยมันจังไว้เออมันไม่เสียงเขาเว้ยย้อนสุขาวัด
อืม แต่ว่าเพิ่นก็มีเก้าอี้ใหญ่สำบายดี
อันนี้พ่อ
เออถุงมือ
ใส่ถุงไว้ ไปซื้อนม
เออเยี่ยมเลย
อืม
กินเด้อพ่อเด้อ
เออ
ซื้อนมกินคนช่วงนี้บ่มีงานบ่ได้ตัดอ้อยนะคะ
เห็นดีเท่านี้เนี่ย
พ่อแล้วก็จะไปเรื่อยๆ
ใช้เกือบอยู่ใช้เกือบเจ้าจ้ะ
เออเอาเงินบ่ได้บ่มีแล้ว
พูนถุงเจ้าอยู่ใช้ถุงพูนถุงอยู่พุ่นจ้ะ
ไม่รู้
เพิ่นมาเอาถุงมาอยู่บ่
อยู่ผู้เมียนมันถึงผู้เมียน
นี่ใครถุงยามมาจ้ะ
อืม
ใครถุงยามมา
เฮ้ยอยู่ดีดี
นี่นะจ้ะนี่นี่นี่ถุงยามข้างล่างมาจ้ะ
แม่นบ่ล่ะ
บ่มีทองคำบ่ได้หั่นนี่
เออเนี่ย เออ
<laughs> จะไปแล้วนะคะ
โอ้ยเนี่ย ช่วยดิ
โอ้บ่ลืมบ่ทันลืมแก้วเพิ่นอยู่
เออก่อนจะไป
พ่อก็จะกินน้ำแดง
ว่าเนี่ย
โอ้ย
กินน้ำแดงแล้วตั้งสบาย
เนี่ย
เอามื้อนี้ก็ได้รองเท้าถือข้างเลย
อืมมื้อนี้ได้ลูกเฒ่าได้มื้อนี้
ขางคนละสีนะคะ
เอาก็สีก็รองเท้าเป็นอย่างนี้
นะคะ
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง
รองเท้าพ่อใหญ่นี่เสียจังเลย <laughs> เบิ่งเลยว่ามันขาดตัวบ่แม่ถอดไว้หน้าบ้านเสียไหมคล้ายๆของเราตะวันบ่เก่า
เออมันพายถุงมานำอยู่เด้ว่างั้นเนาะ
แม่นจะได้ถุงยามแล้ว
ใช้ถุงเพิ่น ถุงยามเพิ่นอยู่ไส
นะคะ เอฟ ซี โชคดีโชคมากันแนวทางของพ่อเมาคนพิเศษนะคะ
กินอันนี้หลายมื้อแล้ว
มันบักแตงโมเขาใส่ยาแต่คืออยากนอนแต่ว่า
จะไปเอา กระทิงแดงมากินอีกเนี่ย
กินแล้วเพิ่นอยากนอนแม่ก็เป็นซั่น
จัดการล้างแผลบัด
กินบักแตงแล้วเพิ่นอยากนอน เออ อีกระปุกไปเอาเงินไว้กับปุก
ผู้ใดคือจะเอาเงินออกแล้วบ่
พอดีค่ะกะลำ
มันเป็น